ตอนนี้เวลา บ่ายโมงห้าสิบครับไม่แน่ใจว่าน้องผึ้งเป็น อะไรนะครับรู้สึกว่า จะ มี มี activity อะไรสักอย่างนะนะครับดูสิครับท่านผู้ชมครับ เอ๊น้องเขาเป็นอะไรนะครับตอนนี้บ่ายโมงบ่ายโมงห้าสิบโดยประมาณนะครับ วันนี้ผมก็มา ตั้งกล่อง ล่อผึ้งเลี้ยงผึ้งนะครับเพิ่มในสวน ก็ วันนี้วันว่างนะครับเลยมาตั้งทิ้งไว้เดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันนะครับผมไปขึ้นไปดูกันครับผม ปรากฏว่างานยังไม่เสร็จครับท่านผู้ชมครับฝนลงเม็ดซะก่อน ตอนนี้ลงเม็ดหนักแล้วนะครับ นี่ผมมาตัดหญ้าแล้วก็ตั้ง กล่องสำหรับให้น้องผึ้งเขามาขยายรังนะครับเพิ่มเติม <coughs> ในสวนนี้นะครับ แถวข้างบน ฝัง เสาไว้ห้าเสาห้าท่อ ไม่สำเร็จครับทำได้แค่ สามกล่องนะครับไปไปดูแถวที่สองครับ แถวที่สองเสร็จแล้ว โอ้ยทั้งตัดหญ้าทั้งขุดหลุมทั้งฝังเสาทั้ง แบกทั้งยกไอ้พวก กล่องพวกกระเบื้องครับท่านผู้ชมโอ้โห เหนื่อยมากวันนี้ <coughs> ทำทิ้งไว้ครับท่านผู้ชม เออทำทิ้งไว้หลายคนหลายท่านเก็บกล่องเก็บลัง เข้าร่มเข้า กระท่อมชายคานะครับแต่ผมผมไม่เก็บครับผมตั้งไว้รอเลยตอนนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ผึ้งบางกล่องบางรังเขาก็ขยายรังนะครับท่านผู้ชม อย่างในสวนเนี่ยมันก็มีขยายรังเพิ่ม จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นมาอีกผมเจอสองกล่องสองรังด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอาณาบริเวณที่ผม ตั้งเพิ่มมาครับท่านผู้ชมครับ ตั้งไว้เลย ข้อดีก็คือว่า <coughs> มันเป็นขาตั้งแบบนี้นะครับกันปวดกันมอดได้นะครับ ถ้าเป็นเสาไม้ มันก็ไม่คงทนนะครับ ไม่คงทน นี้เราก็ปรับมาใช้ เสาแบบนี้ ตั้งทิ้งไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ตั้งทิ้งไว้เลย เหนื่อยแต่ก็สนุกครับ เหนื่อยแต่ก็สนุกนะเห็นแล้วมัน แม่มีความสุข ความเหนื่อยก็ ทุเลาเบาบางลงไปนะครับ <coughs> โน่นถึง มองขึ้นไปครับแม่ก็สวยงามใช้ได้หลังจากตัดหญ้า บางส่วนนะครับเพราะว่า ส่วนเฉพาะบริเวณที่ผมตั้งกล่องล่อผึ้งผมก็จะตัดเองนะครับเพราะว่าจ้างคนงานเขาก็ไม่ว่างมาตัดให้ก็ตัดเองซะเลยนะครับเดี๋ยวส่วนที่เหลือค่อยให้เข้ามาตัดภายหลังก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผึ้งในสวนก็เหลือ อยู่ประมาณแปดรังครับท่านผู้ชม แปดกล่องแปดรังนะครับ ก็ตั้งทิ้งไว้แบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับหวังว่า ถ้าหากว่าเขาจะแยกกล่องแยกรังขยายฝูงเขาก็จะมาอยู่ในกล่องในรังที่เราเตรียมไว้ให้นะครับเราก็นี่อย่างกล่องนี้ก็มีเห็นไหมฮะ เราก็เตรียมบ้านไว้ให้เขานะครับ เตรียมไว้เยอะๆถูกใจหลังไหน ชอบ คอนโดหลังไหนก็เลือกเอาเองนะครับ ทำคอนโดทำโฮมสเตย์ไว้ให้ผึ้งได้ พักได้อยู่อาศัยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ ค่าเช่าของเขาในภายหลังนะครับท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้ฝน ฝนเริ่มจะหยุดแล้วนะครับ ถ้าภารกิจของผมจะสำเร็จในวันนี้ก็คือว่าตั้งเพิ่มสองกล่องด้านบนโน้นให้เสร็จก็ ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ รอฝนซาอีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะไปทำการตั้งให้ครบเลยนะครับ ช่วงหน้าฝนผึ้งก็ไม่ค่อยออกหากินนะครับท่านผู้ชมบางกล่องบางรังนี่ เราต้องสังเกตดีจริงๆนะครับบางทีเปิดดูแล้วยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่า เขา ทำรังอยู่อย่างกล่องนี้ก็มีนะครับ กล่องนี้ก็มี แต่ก็มีบางกล่องบางรังนะครับที่หนีรังไป อาจจะเพราะว่า มีตัวต่อหรือมีศัตรู มารังควานเขานะครับ เนี่ยกล่องนี้ก็มีนะครับ เนี่ยกล่องนี้ก็มี กล่อง ข้างล่างโน้นก็มีนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยออกหากินนะครับฤดูฝนแบบนี้น้องผึ้งเราไม่ค่อยออกหากินเลยนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศมาให้ดูครับ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยถามว่า ยากไหม ยากแต่ก็ไม่เกินความสามารถเพราะว่าใจเราชอบใช่ไหมครับท่านผู้ชมหลายคนนี่ชอบนี่มีความสุขกับการ เลี้ยงผึ้งล่อผึ้งนะครับฝนตกแดดออกยังไงก็จะมามาหาน้องผึ้ง ส่วนนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้าครับ ก็ใช้เครื่องตัดตัดบริเวณโดยรอบกล่องนะครับ ยังไม่ได้ตัด ให้ทั่ว ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเกษตรกรวันหยุดวันหยุดวันเสาร์ <laughs> วันนี้เป็นวันหยุดพิเศษนะครับก็เลยได้มีเวลาเพิ่มขึ้นมาอีกอีกนิดนึงนะครับ นี่ มาถึงด้านล่างเลยนะครับ สนุกดีครับท่านผู้ชม เนี่ยกล่องนี้เคยอยู่แล้วนะครับเก็บน้ำหวานไปแล้วแล้วก็หนีรังไปแล้ว กล่องนี้ก็เหมือนกันเก็บน้ำหวานไปแล้วแล้วก็หนีรังไปแล้วนะครับ นี่สองกล่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยด้านล่างเนี่ยเหลืออยู่สามกล่องนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยกล่องนี้ก็ยังเหลือ ยังอยู่ กล่องนี้ยังอยู่เฮ้ยฝนหยุดแล้วดีใจจังเดี๋ยวจะได้ทำงานต่อ เนี่ยกล่องนี้ก็ยังอยู่นะครับ เนี่ยอยู่ นี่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 กล่องนี้ที่ผมบอกว่าเขามาขยายรังเพิ่มนะครับ เนี่ย ใครบอกว่าหน้าฝนผึ้งไม่อยู่ ไม่ขยายรังเขาก็มามาขยายรังมาอยู่นะครับ เนี่ยกล่องเนี้ยรังเนี้ย ส่วนกล่องนี้หนีครับ <laughs> ไม่รู้ว่าหนีไปไหนนะครับ กล่องนี้หนีไปแล้ว กล่องนี้หนีไปแล้วครับ กล่องนี้ยังอยู่ครับ ใต้กระท่อมเนี่ยก็ยังอยู่หนึ่งกล่องนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ กล่องนี้ ก็ยังอยู่นะครับ แน่ ก็ประมาณนี้ครับสวนของอาจารย์หนานต่อย นำบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมนะครับ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้ใครหลายๆคนที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับ ได้ มาเตรียมความพร้อมในการที่จะ ล่อผึ้งโพรงป่า ในฤดูกาลถัดไปสำหรับผมไม่รอแล้วครับ ผมตั้งตั้งไว้รอแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้พบกันในเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม